ตั้งแต่แรกเลยค่ะที่นี่คือให้มาทดลองเรียน แล้วก็ได้มาทดลองเรียนกับมารีนประมาณ 5 วันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ก็รู้สึกว่าชอบคลาสแต่ละคลาสที่จัดให้น้องๆมาเรียน อย่างเช่นวันจันทร์ก็มีการปั้น อังคารก็จะมีเรื่องดนตรี วันพุธพฤหัสก็จะเป็นเหมือนจิมในร่ม แล้ววันศุกร์ก็มีเรียนว่ายน้ำซึ่งแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็เหมาะสมกับวัยของน้องประมาณ 3 ขวบตอนที่มารีนมาเรียนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาได้เรียนรู้ผ่านการเล่น ก็เลยตัดสินใจเลือกมาเรียนที่นี่ค่ะ สิ่งแรกเลยที่เจอก็คือคุณครูมิสเจนเซ่นน่ารักมาก คือคุณครูเป็นคุณครูที่เหมาะกับสอนเด็กๆในแต่ละช่วงวัยที่มาเรียนที่นี่ แล้วก็คุณครูผู้ช่วยหลาย ๆ ท่านก็น่ารักบรรยากาศอบอุ่นค่ะ ก็เลยไว้ใจที่จะฝากลูกให้มาเรียนกับที่นี่ค่ะ น้องเริ่มมาเรียนที่นี่ตั้งแต่อายุ3ขวบครึ่งค่ะ เรียนได้ประมาณปีครึ่ง แล้วก็พอประมาณช่วงกุมภามีนา อันนี้ก็เรียนซัมเมอร์ พอพฤษภาก็เข้าโรงเรียนค่ะ ค่ะ ตั้งแต่มาเรียนมาเข้าเรียนก็คือเริ่มตั้งแต่วัย3ขวบครึ่งค่ะ จนตอนนี้น้องประมาณ5ขวบครึ่ง ก็ประมาณปีกว่าถึง2ปี ที่น้องได้มาเรียนที่นี่ น้องเท่าที่เห็นพัฒนาการน้องตั้งแต่แรกเริ่มจนปัจจุบันก็คือน้องได้ฝึกด้านภาษาแน่ๆกับเจ้าของภาษาเลยมิสเจนเซ่นคือน้องสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ แล้วพอมาเข้าโรงเรียนแล้วอะค่ะ น้องจะไม่กลัวเลยเวลามีคลาสภาษาอังกฤษหรือเจอมิสภาษาอังกฤษที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารน้องสามารถเข้าใจได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้น้องไม่ต้องกลัวในการที่เข้าเรียนคลาสภาษาอังกฤษ แล้วที่เนี่ยเหมาะกับเป็นที่ที่เรียนเป็น pre nursery จริงๆ เหมือนก่อนเข้าโรงเรียนจริงๆ น้องได้มาฝึกพัฒนาการในการปรับตัว อยู่กับคุณครู อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับสังคมในโรงเรียนที่น้องจะได้ไปเจอจริงๆในโรงเรียนด้วยค่ะ แล้วก็น้องจะได้ฝึกการทำกิจกรรมเรียนรู้ผ่านการเล่น แล้วก็มีพัฒนาการได้ดีโดยที่เขาไม่ได้เครียดค่ะ ค่ะจากที่เขามาเรียนแล้วก็ได้พูดคุยเขาหลังจากการที่เขากลับบ้านแล้ว น้องชอบกิจกรรมที่นี่ในทุกๆวันที่โรงเรียนจัดให้ น้องชอบคุณครู ชอบพี่ๆคุณครูที่ดูแลครูผู้ช่วยค่ะ แล้วก็สถานที่ที่นี่อย่างเช่นสระว่ายน้ำมีบ่อทรายให้เล่น แล้วก็มีมินิฟาร์มให้เด็กๆมาได้มาเล่นกับสัตว์ มารีนก็จะชอบเล่นกับสัตว์มาก เขาก็เหมือนได้มา ทำในกิจกรรมที่เขาชอบค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มมาทดลองเรียนกับมารีนเอง 5 วัน 5 คลาส ในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ได้มาสัมผัสคุณครู พี่ๆ staff ที่นี่คุณครูผู้ช่วยที่นี่ ก็รู้สึกว่าประทับใจในมิสเจนเซนก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามิสเจนเซนเนี่ยเป็นคุณครูที่คอยสอนเด็กด้วยหัวใจจริงๆ ยิ้มทุกครั้งให้กำลังใจเด็กทุกครั้ง ที่น้องบางทีทำไม่ได้ หรือยังไม่กล้าที่จะทำแล้วชอบโรงเรียนนี้จริงๆ ตรงที่ให้โอกาสเด็กสำหรับที่เริ่มมาเรียนนะคะ เพราะเด็กบางคนเนี่ยพร้อมในการที่จะไปโรงเรียน และเด็กบางส่วนก็ไม่พร้อมที่จะไปโรงเรียน มารีนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นเด็กที่ยังไม่พร้อมที่จะเข้าโรงเรียน ซึ่งที่นี่ให้โอกาสให้ผู้ปกครองมาสัมผัสได้มารับรู้ว่าลูกเนี่ย จะได้มาเจออะไรในที่เรียนบ้าง แล้วเขาจะรู้สึกยังไง เขาค่อยๆมาที่นี่พร้อมผู้ปกครอง มารู้จักพี่ๆและคุณครูและสถานที่ในแต่ละวันไปเรื่อยทำให้เขาเชื่อมั่น และมั่นใจที่นี่ทำให้เขากล้ามาเรียนด้วยตัวเองโดยที่ไม่มีน้ำตาค่ะ ตั้งแต่น้องมาเรียนที่นี่มีความรู้สึกว่าน้องเริ่มทานของใหม่ๆที่โรงเรียนได้ให้น้องลองทานอย่างเช่นอย่างของว่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นนมแล้วก็เป็นซีเรียลน้องก็จะได้เริ่มทานจากที่เมื่อก่อนเนี่ยน้องจะทานแค่มื้อเช้าคือนมอย่างเดียวแล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการที่เขาจะแบบเปิดใจในการทานแบบอื่นมากขึ้นแล้วอย่างเป็นอาหารมื้อกลางวันแม่เปิ้ลก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามความหลากหลายเพื่อให้น้องๆได้ลองอย่างเช่นเป็นข้าวกล้องหรือเป็นสปาเกตตี้เป็นไก่ย่างข้าวเหนียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ผลไม้หลากหลายเขาก็จะได้ลองในสิ่งที่แปลกๆมากขึ้นเพราะว่าเขาก็จะได้เห็นว่าเพื่อนรอบๆข้างเขาทานได้เขาก็จะเปิดใจที่จะลองทานค่ะ ค่ะน้องเข้าเรียนเมื่อ 18 พฤษภาแล้วค่ะน้องได้เรียนที่โรงเรียนมาแต่ดีค่ะไปเรียนที่มาแต่เป็นอนุบาล 3 เลยค่ะ ตั้งแต่น้องไปเรียนที่โรงเรียนจริงๆแล้วน้องจริงๆน้องไม่ได้ปรับตัวเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าการที่มาเรียนที่คิดดีเองเนี่ยน้องได้ปรับค่อยๆปรับไปเรื่อยๆกับการเข้าสังคมกับการไปโรงเรียนจริงๆกับการที่เรียนรู้คุณครูรู้จักเพื่อนในระดับหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่าการที่ไปเรียนโรงเรียนใหม่เนี่ยอาจจะเป็นแค่สิ่งแปลกใหม่สำหรับเขาสถานที่ใหม่คุณครูใหม่เพื่อนๆใหม่หมดเลยน้องอาจจะมีการปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่นิดนึงแต่ด้วยพื้นฐานเนี่ยน้องรู้จักในการเข้าสังคมหรือการไปโรงเรียนอยู่แล้วค่ะก็จะไม่ใช่เรื่องยากมากสำหรับน้องน้องได้เรียนรู้จากที่คิดดีมาในระดับหนึ่งเลยแล้วพอไปเรียนที่เรียนจริงๆเนี่ยน้องก็เหมือนปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆแต่ว่าน้องพร้อมที่จะเรียนรู้เปิดรับอะไรมากขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่น้องได้ไปเรียนโรงเรียนมาแต่ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว สิ่งที่สัมผัสแล้วก็เขากลับมาเล่าให้ฟังเขา happy มากก็คือเวลาเรียนคลาสภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้จากการที่เราฟังลูกมาเล่าให้ฟัง คือเหมือนด้วยความที่เขาเรียน kiddy มากับมิสเจนเซ่นและเขาได้เหมือนเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปในตัวในทุกๆวัน จนเขากลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเขาไปเรียนแล้วเขาเจอคุณครูต่างชาติ เขาก็จะสามารถสื่อสารเข้าใจได้ แล้วก็ไม่ตื่นเต้น แล้วก็สามารถเรียนรู้ภาษาอังกฤษ แล้วก็สนุกกับคลาสไปได้เลยค่ะ แล้วส่วนวิชาอื่นเป็นการเรียนบูรณาการ หรือการเรียนพละเขาก็จะได้ฝึกจากที่นี่ไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เขาได้ปรับตัวเข้ากับโรงเรียนเพื่อนๆ แล้วก็กิจกรรมที่เรียนรู้ผ่านการเล่นค่ะ ค่ะ จากการที่น้องได้มาเรียนที่นี่มีความรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ชอบที่นี่มากๆ เคยพูดกับคุณพ่อของน้องและตัวน้องเองตั้งแต่แรกเลยว่าที่เนี่ยเป็นโรงเรียนในฝันที่แม่อยากจะให้น้องมาเจอแล้วก็ได้มาเรียน ซึ่งโชคดีมากๆเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆบ้านมากๆ แล้วโรงเรียนน่ะจัดคลาสในแต่ละวันให้น้องๆได้เรียนรู้จริงๆ จากคุณครู แล้วก็ ตั้งแต่แรกเลยค่ะ น้องสามารถเข้ามาเรียนกับผู้ปกครองได้ ซึ่งให้น้องได้ปรับตัวคุ้นเคยกับสถานที่กับคุณครู โดยที่เขาจะเชื่อมั่นที่นี่แล้วรักที่นี่ไปเรื่อยๆในทุกๆวันทำให้เขามีความมั่นใจ แล้วก็แยกจากผู้ปกครองได้ในวันหนึ่งอย่างไม่มีน้ำตาค่ะ ทั้งทำให้เรารู้สึกว่าเราก็สบายใจทั้งตัวเด็กเอง แล้วก็คุณแม่เองว่าลูกได้มาเรียนรู้จริง ๆ แล้วการเรียนรู้ของลูกในแต่ละวันเป็นยังไงค่ะ ซึ่งอันนี้ตั้งแต่ที่น้องมาเรียน3ขวบครึ่งค่ะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำว่าถ้ามีน้องๆตั้งแต่2ขวบกว่าก็ได้ค่ะ ถึง5ขวบ6ขวบ น้องๆที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียน ก็สามารถมาเรียนรู้ มาเล่นผ่านที่นี่ได้ค่ะ ซึ่งน้องจะได้ปรับตัวจริงๆ เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเข้าไปเรียนโรงเรียนจริงๆค่ะ